ถึงรถครอบครัวก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะก็ต้องเป็นพี่ยักษ์ใหญ่คันดำคันนี้เลยนะคะเป็นผู้ t s u ิชิ h i p a j e r ป,ปาลปายแดงตอนออกตัวร้านกว่ามาเป็นมีสองประหยัดตังค์ได้เป็นแสนเลยนะคะที่สําคัญเคสนี้นะคะชิงเงินออกรถแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองะค่ะก็ได้เป็นเจ้าของรถ SUV สุดหิตแล้วนะคะนี่จะบอกว่าเคสนี้นะคะบอกว่าเริ่มเนี่ยใช้เป็นรถ4ประตูนะคะก็พอขยับขยายนะคะก็เลยอยากได้รถเจ็ที่นั่งนะคะจะได้ตอบโจทย์ครอบครัวนะคะ ที่สําคัญเนี่ยก็คือเคี่นี้เนี่ยเป็นเอฟซีนะคะแบ่ว่ารู้จักร้านมันเนา,านแล้วนะคะก็ได้มีโอกาสที่จะแวะเข้ามาที่ร้านนะคะเข้ามาปุ๊บก,ก็ทําเรื่องต๊อเลยะค่ะจะบอกว่าขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ก็ขอให้ลูกค้าได้รลดไปแล้วนะคะทินใเมยเรือฟังตลอดปีเลยนะคะแล้วก็สําหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถมือสองนะคะไม่ต้องมีงบแพงก็ได้ไม่ต้องมีมงบเป็นแสนๆก็ได้นะคะก็สามารถเป็นเจ้าของโถดมือสองได้ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆคนยหนอยากให้รีวิวรุ่นไหนนะคะหรือว่าสนใจรุ่นไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ริปตามนี้นะคะเราเราซื้อคืนเต็มร้อยปอรเซ็นนะคะของรถหนึ่งชั้นค่ะ